Welcome to English class P.2 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันไปดูกันเลย Let's go วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่อง classroom objects classroom objects คือสิ่งของในห้องเรียนค่ะ ระหว่างที่คุณครูสอนคำศัพท์ อย่าลืมฝึกออกเสียงตามคุณครูนะคะ คำแรก pencil pencil ดินสอ eraser eraser ยางลบ ruler ruler ไม้บรรทัด pen pen ปากกา sharpener sharpener กบเหลา pencil case pencil case กระเป๋าดินสอ glue glue กาว scissors scissors กรรไกร crayon crayon สีเทียน สำหรับงานของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนหยิบสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ ตีตาราง เขียนช่องคำศัพท์และความหมาย และนำคำศัพท์และความหมายที่เราเรียนกันวันนี้ มาเติมในช่องนะคะ เมื่อเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ให้ชัดเจนด้านล่างด้วยนะคะ และส่งรูปให้คุณครูตรวจในไลน์ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ Goodbye.